ทำไมข้าวของทุกวันนี้มันแพงอย่างนี้เนี่ยหมูเอยไก่เอยปลาเอยขายไปมันจะได้กำไรบ้างไหมเนี่ย นี่ตอนนี้นะทุกคนจะต้องช่วยกันประหยัดเพราะว่าเงินทองมันหายากเข้าใจไหม ไอ้เจ้าใบบุญอีกคนเรียนหนังสือก็ไม่ตั้งใจเรียนและแทนที่มันจะมาช่วยแม่ถือของนะหนูมันไปอยู่ใต้สะพานนั่งเล่นกีตาร์ เราก็อีกคนนะใบบอลทำอะไร
แม่ไม่ต้องเป็นห่วงหนู หนูมีงานทำแล้ว
ไอ้งานขายเสื้อชั้นในเป็นพนักงานชั่วคราวเนี่ยนะ แม่ว่าไปหาผู้ชายรวยนะแล้วก็แต่งงานไปสบายกว่ากันเยอะเลยอย่ามาหลงผิดแบบแม่เลยเข้าใจไหม
เฮ้ยแม่ ทำไมแม่พูดอย่างนี้อ่ะ
ถ้ามันจริงนี่นาไอ้เราก็นึกว่าจะได้เป็นเมียของสารวัตรกับเขาบ้าง
เฮ้ย เออแม่เกือบลืมพูดถึงสารวัตร นี่ สารวัตรที่สนพ่อนะเขาพูดว่าเขาเนี่ยอยากจะหาแฟนให้ลูกชายเขา แล้วเขาพูดถึงใบบอลด้วยนี่เดี๋ยววันหลังเนี่ยเขาจะเอาลูกชายเขาเนี่ยมาให้หนูรู้จัก
โอ้ยพ่อก็บอกแล้วไงไม่อยากมีแฟนตอนนี้
จะเป็นไรต้องเสียหายตรงไหนล่ะฮะเขาพามาให้ดูตัวหนูดูไปหนูไม่ชอบก็ไม่ต้องคบถ้าชอบไปก็คบกันเป็นแฟนกันไป
พอไม่คุยกับพ่อแม่เรื่องนี้แหละ
เดี๋ยว ใบบอลมาคุยกันก่อนสิลูก
เฮ้ยวันวันหนึ่งงานการไม่ยอมหาทำหาแต่เรื่อง
อ่ะไปคนละ โอ๊ยฉันจะพึ่งใครได้บ้างไหมเนี่ย
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่ง ที่มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่าย อยากประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็เรามีวิธี
วิธีอะไร
โลกเราในวันนี้ไม่ว่ามองไปทางไหนก็มีแต่มนมอง อยากเปลี่ยนโลกนี้ให้มันสดใสต้องทำอย่างไร หากว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตฉัน ที่จะสร้างโลกใบใหม่ให้สวยดังใจ ก็กลัวจะไม่ทัน หากวันสุดท้ายของชีวิตฉันเป็นวันใหม่ของชีวิตเธอ วอนเธอช่วยต่อเติมสร้างโลกใบใหม่ให้ดีกว่าเดิม
ตอนนี้นะครับเนื้อสัตว์มันแพงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมว่าเราน่าจะมาขายพวกเนื้อสัตว์เจ ลดละเลิกการทานเนื้อสัตว์ และที่สำคัญได้บุญด้วยนะครับน้าจะเป็นผู้นำในการลดละเลิกทานเนื้อสัตว์ของชุมชน จากชุมชนก็กลายเป็นระดับจังหวัดจากระดับจังหวัดก็กลายเป็นระดับประเทศ จากระดับประเทศก็กลายเป็นระดับโลกภารกิจของผมก็จะได้สำเร็จเร็วๆด้วย
ผู้นำอะไรอ่ะ นี่จะบ้าหรือยังไงไม่ช่วงเทศกาลเจอยู่จะให้ขายเนื้อสัตว์เจบ้าป่ะ
ผมหมายถึงแบบช่วยขายหน่อยนะครับเพราะตอนนี้ กระแสการกินพืชผักอะไรพวกนี้มันกำลังมาแรงครับที่สำคัญครับน้ายังใจขายของแบบนี้ครับก็น่าจะมีทางเลือกให้กับลูกค้าเขาบ้าง
มันก็จริงเนาะ
ดี <laughs> ขายเลยครับ
แต่ว่ามันแพงกว่าเนื้อสัตว์จริงอีกอะทำก็ยุ่งยากอะไม่เอาด้วยหรอก
แล้ว สมมุติว่า ถ้าผม หาซื้อเนื้อถูกๆมาให้น้าได้น้ายังสนใจอยู่ไหมครับ
สนสิ
<laughs> ทำไมข้าจะเสกไม่ได้
ใช่เจ๋งอยู่แล้วเสกไปเลย
ข้าสุวรรณนะเว้ย
ใช่สุวรรณตัวอย่างเสกปุ้ง
มาปั้ง แต่ข้าไม่ทำ
อ้าว ทำไมพูดอย่างเงี้ยเฮ้ยสุวรรณไอหมีภูให้แกมาช่วยฉันไม่ใช่เหรอก็ช่วยฉันสิ
นี่ข้าเนี่ยนะไม่ควรจะใช้เวทมนต์พร่ำเพรื่ออยากได้ก็ไปซื้อเอาเองดิ
เฮ้ยนี่ เฮ้ยไม่ได้ทำอะไรลูก นี่พ่อมีข่าวดีมาบอก ตอนนี้ท่านสารวัตรกำลังพาลูกชายเขามาให้หนูรู้จัก
โอ้ยพ่อก็บอกแล้วไงไม่อยากมีแฟนตอนนี้
หนูรีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่งหน้าทาปากมาให้เรียบร้อยเลย นะ
ไม่เอา
เร็วๆเดี๋ยวมันจะไม่ทัน เร็วๆๆขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
โอ้ยพ่อ
สุวรรณ แกมาอยู่บนโลกใบนี้ทำตัวให้มันกลมกลืนหน่อยสิคนก็ทำไงก็ทำแบบนั้น นะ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 
เดี๋ยว ข้าไม่ใช่เพื่อนเล่นเจ้านะ
นี่ สุวรรณคงไม่เคยได้ยินเนี่ยนะว่าบนโลกใบนี้ มันมีความผิดสีขาวอยู่
ฮะ พ่อ นี่เจ้ากำลังหลอกข้าขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งแล้วใช่ไหมเนี่ย
เปล่าเลย ยกตัวอย่างง่ายๆนะ หมอกับคนไข้อะหมอกับคนไข้หมอไม่กล้าบอกคนไข้ว่าคนไข้ป่วยหนักเป็นโรคร้ายถ้าบอกไปแล้วก็เจ็บป่วยร้ายแรงทำไงอ่ะแต่นี่ไม่บอกเพราะอยากให้อยู่ต่อ เฮ้ยเห็นไหมง่ายๆแค่เสกมาแค่นั้นเอง
ข้าไม่ได้เสกมันขึ้นมาจากอากาศซะหน่อย
ไม่เสกมาจากอากาศแล้วเสกยังไงก็เสกมาแล้วก็ปุ้งอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
เจ้าไม่เข้าใจไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาจากอากาศ การจะได้มาซึ่งสิ่งหนึ่ง ย่อมต้องแลกด้วยอีกสิ่งหนึ่งเสมอ
มุกนี้บนโลกเขาใช้กันประจำเลยแล้วก็ไม่บอกมาโถอ่ะอีกสิ่งหนึ่ง
เงินเหรอ ไม่ใช่การจะได้มาซึ่งสิ่งหนึ่งย่อมต้องแลกด้วยอีกสิ่งหนึ่ง
อีกเหรอโอ้ยสบายนี่ไงอีกเลย
ไม่ใช่การจะได้มาซึ่งสิ่งหนึ่งย่อมต้องแลกด้วยอีกสิ่งหนึ่ง
อีกอะไรละหมดบึ้งไปเลย
ไม่เป็นไรมั้งช่วยนิดเดียวเอง ไม่ได้เลย
แจ๋วเลย
นี่เดี๋ยวแกคอยดูนะการจะได้มาซึ่งสิ่งหนึ่งย่อมต้องแลกด้วยอีกสิ่งหนึ่ง
โอ้ เจ๋งนี่แหละที่บอกเลยนี่มันเสกพุ่งเดียวเลย โอ้ยเนื้อ กินข้าวเอ้ย ใช่เลยขอบใจมากไปละ
<laughs> นี่
นี่ก็เชนลูกชายของเองอะ ที่อยากพามารู้จักกับลูกสาวของดาบ
ท่านให้เกียรติผมมากเลยนะครับ
ไม่เป็นไรฉันก็อยากให้ลูกชายของฉันมีแฟนเขาสักทีฉันอยากมีหลานเต็มแก่แล้ว
อีกไม่นานคงจะได้เจอกันนะครับ คือตอนนี้คงจะแต่งตัวอยู่อีกสักพักคงจะลงมาครับผู้หญิงก็อย่างนี้แหละครับรักสวยรักงามครับนี่ถ้าเกิดไม่สวยไม่ลงมาให้ใครเห็นหน้าเลยนะครับเนี่ย ไปบอลเสร็จยังลูกท่านรอนานแล้ว เรียบร้อยแล้วลงมาเลยนะ
รสชาติเนี่ยมันเหมือนของจริงแน่นะ
เหมือนสิครับเหมือนตั้งแต่หน้าตายันกลิ่นเลยนะครับโอ้โหเพราะฉะนั้นจับไม่ได้แน่นอนไม่ต้องห่วงครับ
จะไม่ห่วงได้ยังไงอะถ้าเกิด จ๋า
ผมสั่งเหมือนเดิมอะทำไมมันช้าจังเลยอะมัวแต่เมากันอยู่ใช่ไหม
จ้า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 
หิวนะคนเขาหิว
จ้าได้แล้วจ้าจ้าได้แล้วจ้า
เร็วหน่อยเซ โอ้โหอะไรกันเนี่ย
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ใช่
เหมือนเดิม
มายังอ่ะ
แต่มันไม่เหมือนเดิมอ่ะ
หิวอ่ะ
เชิญจ้า ทำไมสัญญาณมันนิ่งไปเลยอะหรือมันจับได้ว่าเป็นโทรศัพท์ปลอม
คำแรกคงยังไม่รู้สึกอะไรมั้งครับ
มันหน้าแปลกๆถ้ามันกินทีละคำทีละคำ มันผิดปกติวิสัยมากๆเลย หรือว่า สำราญมันรู้แล้วว่ารสชาติมันไม่เหมือนเดิม เอาไง
ไม่รู้ซวยแล้วมั้งครับ
สวัสดีค่ะ
ในบอลนี่คเชนลูกชายของเอง
สวัสดีค่ะ
ดาบ แต่ว่าเราปล่อยให้เด็กๆเขาทำความรู้จักกันเอาเองดีกว่านะ
ดีครับท่าน
เออคเชนตั้งแต่เช้ามายังไม่ได้ทานอะไรเลยไม่ใช่เหรอ
จริงเหรอครับคุณคเชนครับ ตั้งแต่เช้ามาคุณยังไม่ได้ทานอะไรเลยเหรอครับ โอ้โห ไม่ใช่ปัญหาครับ นี่ฮะสุดยอด แม่บ้านแม่เรือนนี่นะครับ ใครได้เป็นภรรยาแล้วก็สบายไปตลอดทั้งชาติครับคุณคเชน โชว์ฝีมือเต็มที่เลย โชว์ฝีมือเลยนะลูก เชิญครับท่านสารวัตรครับ ไม่เป็นไรฝากน้องด้วยนะ ฝากน้องด้วย เอาเชิญครับสารวัตรครับเชิญครับ
ทำกับข้าว
ไม่รู้ซวยแล้วมั้งครับ
จ๋า
ทำไม
เรียกตั้งนานแล้วไม่มาเก็บตังค์ โอ้ยติดคอ ติดคอ
จ้า40จ้ากันเอง
40
จ้า
ถูกมาก
อย่างน้อยทำให้น้าเย็นใจไม่ขายเนื้อสัตว์ได้แล้ว โอเค ทำไมมันไม่เป็นสีขาวอีกวะเนี่ย โอ้ยภูเอ้ย
นี่ค่ะ
อันนี้เมนูพิสดารหรือเปล่าครับเนี่ย
เอาเปล่าค่ะ
อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้ผัดผักกระเฉดลอยฟ้าค่ะ
อันนี้คุกกี้หรือเปล่าครับเนี่ย
เอาไม่ใช่ค่ะเป็นไข่เจียวสูตรโบราณนะคะ
แหม อาหาร น่าทานทั้งนั้นเลยนะครับ
งั้นเชิญทานให้อร่อยเลยนะคะ
ไอ้โบ